ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์แกะกล่อง ไดโนเสาร์ใหม่แกะกล่องค่ะ ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์นะคะ ไทรเซราทอปส์ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะ ส่งเสียงร้อง ไปดูข้างในกันสิคะ อ๋อ ตัวนี้เราประกอบไปแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่ามันต้องประกอบค่ะ เขาจะแยกมาในกล่องนะคะ แล้วให้เราประกอบ อันนี้ เราก็ต้องมาซื้อถ่านใส่ ตัวนี้ไม่มีไฟนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดู ไปใส่ถ่านกันดูค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่ไปแล้วนะคะก้อนหนึ่ง เดี๋ยวเราลงก้อนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันค่ะ ว่ามันส่งเสียงดัง และจะเดินไวขนาดไหนนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ ไทรเซราทอปส์ ตรงนี้ เปิดตรงนี้ โอ้โห เสียงดังมากๆเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย เดินไม่ไวนะคะ เดินไม่ไวค่ะ อ๋อ มีไฟ มีไฟตรงนี้ เขาเรียกอะไรนะ เขาเหรอคะ เขาเหรอ มีเขาเดียวเหรอ ตรงนี้เขาก็จะเป็นสันนะคะ คล้ายๆจระเข้ ที่ปากไม่มีไฟนะคะ มีไฟแค่ตรงเขาค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ